อุ้มจะจบแค่สี่คนหรือไม่หรือมีเพิ่มประเด็นคือตำรวจเนี่ยเขาต้องเข้าไปสอบที่บ่อนไก่เพราะเนื่องจากว่าบ่อนไก่เนี่ยก่อนหน้านี้พบว่าเสี่ยหมาดเข้าบ่อนไก่
อืม
แล้วก็เลยกำลังสงสัยว่าคนในบ่อนไก่เนี่ยส่งซิกให้แก๊งอุ้มเนี่ยมาอุ้มแกหรือเปล่าล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราลงไปที่บ่อนไก่นะฮะและเราก็ไปคุยกับคนงานของเสี่ยหมาดชื่อว่าคุณโจก็ถามโจบอกโจคนในบ่อนไก่ไปส่งซิกอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะจนทำให้เสี่ยแกโดนอุ้มปรากฏว่าโจเองก็บอกว่าก่อนที่เสี่ยจะหายตัวไปเนี่ยในวันนั้นเสี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มานั่งเล่นกับพวกผมจริงๆบ่อนไก่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นตอนนั้นขอยืนยันว่าคนงานที่อยู่ในบ่อนมีด้วยกันสี่คนแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้เดินทางกลับโดยเสี่ยเป็นคนสุดท้าย
อืม
โอ้ถ้าเป็นจริงเสี่ยก็ซวยจริงนะแสดงว่าแก๊งอุ้มมันคงเฝ้ามาตลอดอะว่าถ้าเสี่ยเผลอเมื่อไหร่มันเอาแน่ๆแล้วเสี่ยดันเหลือเป็นคนสุดท้ายที่บ่อน
ค่ะ อืม
พนักงานบอกกับเรานะครับทุกคนกลับหมดแล้วไม่มีใครไปร่วมมือในการอุ้มเสี่ยด้วยในคืนเกิดเหตุประตูด้านหน้าทางเข้าสวนไม่ได้ปิดคนร้ายมันสามารถเข้าได้
อืม
ทั้งด้านหน้าและหลังบ้านคือตอนนี้คุณผู้ชมฮะบ่อนไก่กับบ้านเจ๊อ้วนจึงเป็นสองจุดที่ตำรวจกำลังสอบว่าเสี่ยโดนอุ้มตรงไหนกันแน่โดนอุ้มที่บ่อนหรือโดนอุ้มที่บ้านเพราะแน่นอนเจ๊อ้วนบอกว่าไอ้ชัยโผล่มาที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
แต่ตำรวจก็มีสิทธิ์จะคิดว่าหรือเสี่ยโดนดักตั้งแต่บ่อนเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคนงานไม่อยู่นะฮะในคืนที่เสี่ยโดนอุ้มกลับไปก่อนหลังจากเสี่ยหายไปสองอาทิตย์ผมเองเนี่ยสั่งรถยนต์ Fortuner สีขาวซึ่งมีลักษณะคล้ายกับรถยนต์ Fortuner ของนายประทีป ขับวนเวียนอยู่หน้าค่ายไก่หลายครั้งอ๋อ เพิ่งรู้
อืม
ว่ารถที่ขนเสี่ยมีสามคัน
อืม
ไม่แน่ใจทีมงานเอาเพจรถขนเสี่ยมาไหม Fortuner ของเสี่ยคันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มี Fortuner ร่วมขบวนขนแล้วก็เก๋งฮอนด้าที่โดนเอาไปทำลาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ปรากฏว่าวันนี้พนักงานบ่อนบอกกับเราว่า Fortuner เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นของนายสุทีพคล้ายๆของนายสุทีพมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าบ่อน
ค่ะ
หลังจากเสียหายไปสองสัปดาห์ อ๋อถึงว่ารถสามคันนี้ทำไมตำรวจถึงพุ่งไปหานายสุทีพ
ค่ะ เจอก่อนที่เสี่ยจะหายสองสัปดาห์ เหมือนมาดูลาดเลาอะไรทำนองนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะมาก่อนใช่ไหม
มาก่อน มาก่อน
มาก่อนเสี่ยจะหายเป็นรถของสุทีพ
ค่ะ อืม
คล้ายๆรถสุทีพ
ใช่ คล้ายๆค่ะ
คล้ายๆรถสุทีพและหลังจากที่วนมาดูลาดเลาก่อนวันเสี่ยจะหายอีกสองวันรถคันดังกล่าวมาจอดอยู่ที่หน้าค่าย
ค่ะ
และไงต่อเม
แล้วก็ขับออกไป ก็เป็นเวลาไล่เลี่ยกับที่รถของเสี่ยขับกลับบ้านเนี่ยนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณโจคนงานเนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนกับเสี่ยเหมือนกันบอกว่าเสี่ยเสี่ยมีรถต้องสงสัยมาขับวนเวียนหน้าค่ายไก่นะ แต่ตอนนั้นดูเหมือนกับว่าเสี่ยก็ไม่ได้กังวลอะไรเนี่ยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาเขาว่ารถคันนี้ต้องมาดูลาดเลาก่อนหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับประเด็นใหม่วันนี้ที่น่าสนใจแสดงว่าขบวนการอุ้มเนี่ยเอารถมาดักรอเสี่ย
อื ม
ก่อนที่จะมีการเอาไปฆ่า
ค่ะ
แสดงว่ามันเหมือนกับมันมานั่งรอเลยว่าเสี่ยจะออกบ่อนไก่กี่โมงเสี่ยกลับกี่โมง
อืม ค่ะ
แล้วน่าคิดพอน้องบอกว่าวันที่เกิดเรื่องพวกเรากลับกันหมด
อืม
อ๋อนี่จึงเป็นปมหนึ่งที่ทำไมตำรวจเขาถึงสงสัยว่าจุดอุ้มมันคือจุดไหนหรืออุ้มไปตั้งแต่สนามเลย
ค่ะ อืม
แล้วค่อยย้อนกลับไปที่บ้านอีกหรือไม่แต่น่าตกใจก็คือรถไอ้พวกนี้มันก้าววนมาก่อนด้วยนะฮะ
อืม
แสดงว่าวนมาก่อนหนึ่งสัปดาห์แล้ววนมาก่อนอีกสองวัน
อืม
เหตุการณ์ทั้งหมดคุณผู้ชมครับอย่างน้อยๆวันนี้พนักงานบอกกับเราว่าเอาจริงถ้ามันอุ้มเสี่ยไปนะมันต้องได้ทรัพย์สินนอกจาก Fortuner เสี่ยเพราะเสี่ยเองจะใส่นาฬิกาไซโก้อีกเรือนละ หกหมื่น เสี่ยจะมีเงินติดตัวอีกประมาณ สามหมื่น โทรศัพท์ ไอโฟน คำถามคือตอนขุดศพไม่เจอของพวกนี้
อืม ค่ะ
แสดงว่ามันเอาไปหมด
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของคนงานเนี่ยก็พูดถึงกรณีที่นายชัยเนี่ยไปให้การกับตำรวจและซัดทอดบอกว่ามีกลุ่มคนงานในค่ายไก่ชนของเสี่ยเนี่ยร่วมก่อเหตุด้วย โดยคนงานเนี่ยมัดเสี่ยเอาไว้ด้านในบ้านก่อนที่จะให้ทีมอุ้มมาอุ้มเสี่ยไปด้วย แล้วก็เลยถามประเด็นนี้ว่าจริงไหม ปรากฏคนงานยืนยันบอกว่านายชัยพูดโกหก คนงานในซุ้มไก่ชนไม่เคยคิดจะทำแบบนั้นและยืนยันได้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าตัวเองเป็นคนอยู่กับเสี่ยเกือบคนสุดท้ายไม่มีคนงานคนไหนในซุ้มไก่ชนของเสี่ยทำร้ายเสี่ยแน่นอนค่ะ
ห้าปีนะครับ
เออที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคือแกก็ให้โอกาสตลอด
ให้โอกาสตลอดไม่เคยด่าไม่เคยได้เลยครับ
อืมถือว่ารักเหมือนพ่อแม่เลยไหม
ครับ ครับ ใช้ใช้
รัก
รักรักรักหมาครับในหัวยิ้วกันทุกวันนี่
ยังไงคือทำจริงๆไหมหรือว่า
คิดว่า
ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่แน่นอนพันเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ได้ทำอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะผมอยู่บ้าน
อืม
คืนนั้นเคยกลับไปอยู่บ้าน
ก่อนที่นายหัวจะหายอ่ะแกใส่นาฬิกา ตลอดไหมติด
ติดติดในมือครับใส่ไว้ตลอด
อืมใส่ใส่ทองไหมหรือว่า
ไม่มีทองไม่มีครับ
แปลว่าทรัพย์สินที่มีค่าเนี่ยมีนาฬิกา
นาฬิกาในกระเป๋ามีตังค์มั้งในวันนั้นนะ
ปกติในหัวแกพกเงินเยอะเงินสดเยอะไหม
มีมั้งครับบางวันก็หลักแสนบางวันก็สองสามหมื่นคือมีแน่
แต่มีติดตัว
ครับครับติดตัวตลอด
ผมถามหน่อยแล้ว ที่ผ่านมามันมีรถแปลกๆมาจอดวนก่อนที่ในหัวจะหาย
มีครับมีมีครับมีเห็นครับ
โจเห็น เห็นเมื่อไหร่คันไหน
ฟอร์จูเนอร์สีขาวครับ
ก็คันนั้นนะที่เห็นในข่าว
ครับครับ
คันนั้นเลย
คันนั้นเลยไม่ว่าคันนั้นเลย
เออมันขับยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อย
วันแรกที่ผมสังเกตได้ว่าวันเย็นนั้นประมาณนี้มันมาจากทางนี้
อืม
อยู่มันเสียงเบสผมว่าหันเลยว่าเสียงดังไงเลยว่าเป็นปกติก็เลยว่าใครได้แบบนั้นมันก็ขับพ้นไปสักพักสักครึ่งชั่วโมงขับมาแล้วมาจอดอยู่ตรงนี้
เออ
จอดอยู่ตรงนี้ก็ผมว่ากลางคืนนี่นะเห็นไฟเลยก็ผมว่าสังเกตเลย
เออ
ก็ขับมาเรื่อยๆเหมือนทำท่าแหวไม่แหวแหวไม่แหวผมหนังคนเดียวนี่
เออเออ
ก็พ้นไปแล้วพ้นไปจ่อหัวโค้งนู้น เบสรอทอดเลยว่าวีดก็ผมหันเลยแล้วคือใครก็
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้น่าสนใจก็คือแสดงว่าแก๊งนี้มาป้วนเปี้ยนแถวบ้านเสี่ยหลายรอบแล้วนะฮะเพื่อจะอุ้มฆ่าเสี่ยให้ได้
อืม ค่ะ
เอ๊ะถ้าเขาวนเวียนมาหลายรอบทำไมเจ๊อ้วนบอกว่าสั่งระงับตั้งแต่ยี่สิบห้า
ค่ะ
มกรา
อืม
แล้วยี่สิบห้ามกราคือวันสั่งแต่รถมันมาดักรอก่อนสองอาทิตย์
โอ้ก็ประมาณวันที่สิบห้ามกราที่บอกว่าเจอในชัยครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
สิบห้ามกราเนี่ยก็แสดงว่าสิบห้ามกราเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นช่วงที่นายชัยก็ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วที่มาเจอกับเจ๊อ้วนแล้วที่เจ๊อ้วนให้ไปแสนหนึ่งอะค่ะ อืมแต่ยกเลิกวันที่ยี่สิบห้ามกรา
แต่รถมันมาดักก่อน
ประมาณสองอาทิตย์
แสดงว่าอ๋อก็เหมือนว่าเจ๊เนี่ยยอมจ้างไปก่อน
ใช่ตอนวันที่สิบห้า
มันก็เลยมาป้วนเปี้ยนก่อนจริงๆ
ใช่ก็ประมาณสองอาทิตย์พอๆกัน
แต่เจ๊ห้ามไม่ทันแล้วมันก็เลยเกิดเรื่องล่าสุดคุณผู้ชมครับอีกจุดหนึ่งฮะตอนที่เขาไปขุดเอาศพเสี่ยขึ้นมาตรงนี้ยังเป็นจุดที่ตำรวจเองเนี่ยเขากำลังติดตามเพราะอย่างที่เมื่อวานนี้เราออกอากาศไปภาพตอนที่ไปขุดศพเสี่ยขึ้นมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะมันเป็นสวนปาล์มแล้วตำรวจก็กำลังสงสัยว่าไอ้สวนปาล์มตรงจุดเนี้ย
อืม อืม
ทำไมอยู่ๆคนร้ายมันถึงรู้ทำไมคนร้ายมันถึงเลือกที่จะเอาศพไปฝังเพราะอย่างที่บอกที่ดินตรงสวนปาล์มเนี่ย มันจะเป็นที่ดินของคนมีเจ้าของ
ค่ะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูจากชั้นล่างที่เราตีกรอบสีแดงมันจะมีประตูรั้วปิด
อืม
ซึ่งคนร้ายมันไม่เข้าทางนี้มันจะอ้อมนะฮะตรงรั้วแดงแล้วไปเข้าด้านหลังถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โดยมันจอดรถตรงถนนแล้วเลาะรั้วแดงไปแล้วก็เดินเท้าเพื่อจะเข้าเอาศพไปทิ้งคุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยทีมข่าวของเราเนี่ยนะพยายามจะติดต่อเจ้าของที่ถูกไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
เพราะเจ้าของสวนปาล์มเนี่ย เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่มันมีคำถามว่าทำไมอยู่ๆมันถึงหิ้วศพมาทิ้งในที่ดินของเขา
อืม
ที่ดินของจุดที่มันทิ้งศพเนี่ยเป็นของอดีตกำนันใช่ไหม
ค่ะ
เราเองเนี่ยได้มีโอกาสคุณผู้ชมฮะเจอกับคนงานคนงานเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังชื่อว่านายนบนายนบเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติวันที่หนึ่งหรือสองกุมภาพันธ์ประตูรั้วลวดหนามสวนปาล์มเนี่ยจะปิดสนิทแล้วก็ล็อกแต่กำแพงรั้วที่แบ่งอาณาเขตสวนปาล์ม มีเพียงกำแพงรั้วลวดหนามเท่านั้นเพราะตอนนี้ยังไม่สร้างกำแพงรั้วแบบถาวรดังนั้นเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงคนที่มันจะเข้ามาเนี่ยถ้ามาจากประตูใหญ่มันเข้าไม่ได้แน่ๆ
อืมใช่
แต่ถ้ามันเลาะด้านหลังมันก็ต้องผ่านทางซึ่งจะมีลวดหนามกั้น
อืม
ซึ่งถ้าเป็นลวดหนามคุณผู้ชมฮะมันก็ยังไงก็ผ่านได้
ค่ะ
โดยวันนี้คนงานเองยังบอกด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยถามว่ารู้จักกับใครบ้าง
อืม
ในขบวนการที่ตำรวจเขากำลังสงสัย พนักงานในสวนยางรู้จักคนหนึ่งก็คือนายพฤหัสนะฮะเพราะนายพฤหัสเป็นคนที่จะนำยางสดมาขายที่นี่
ค่ะ อืม
เข้าใจแล้วใช่ไหมทำไมถึงมีสี่ตัวละครนอกจากไอ้ชัย ศพก็ไปอยู่ในที่ดินของอดีตกำนันโดยที่พฤหัสมันมาซื้อขายน้ำยาง
อืม ค่ะ
ลองฟังเสียงพนักงานชี้แจงเรื่องนี้ฮะ
คืนนั้น ก็ไม่แน่ใจว่าตัดหรือไม่ ผมไล่วันมาแล้ว
แต่เข้าไป ประมาณกี่โมงครับเวลาเข้าไป
แล้วก็ไปประมาณ ที่ขาวหรือสี่ทิพ
ตีเก้าตีสิบไปแล้วอืม
ครับ
ปกติเวลาที่จอดรถเนี่ยค่ะพ่อจะจอดรถที่ตรงไหนคะเวลาเข้าไปตัดยาง
อ่า พอเก้ไปตึ้งรถแล้วก็จอดจอดรถเลย
อืม ครับแล้วก็เริ่มตัดเลย
เริ่มตัดเลย
เออไม่ทันได้ดูอะไรเลย
ก็ไม่ ไม่ไม่ตั้งเกตได้เลยผมไม่
ครับ
ผมไม่มีอะไรปิดสังเกต
อ๋อตอนนั้นมีรถมีอะไร ไหมตอนนั้นเห็นอะไรไหม
ก็ไม่เห็น
ครับอืม
วันนั้นเราไปตัดคนเดียวหรือว่าไปกับใครคะ
ไปทางร่องคน
อืมไปตัดแล้วก็เก็บอยู่ที่นั่นนานไหมพ่อ
ผู้ชมครับประเด็นคืออย่างนี้ประเด็นเนี่ยไอ้เรื่องใครจะเข้าจะออกนี่ก็ส่วนหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่าคนที่รู้ทิศทางการเข้าสวนได้ก็แสดงว่ามีพฤหัส
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะนี่หรือเปล่าจึงทำให้ตำรวจเขาต้องเค้นพฤหัส
ค่ะ
ว่ามาเกี่ยวข้องหรือไม่กับการอุ้มฆ่าเสี่ย อ๋อพฤหัสเข้าออกตรงนี้ได้ขณะที่วันนี้คุณผู้ชมครับถ้าเราไปดูจากลักษณะภูมิศาสตร์ที่วันนี้เราบินโดรนให้ดูมันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมเพราะจุดนี้อย่างที่บอกชาวบ้านเนี่ยถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่มันเข้าออกไม่ถูกหรอกแล้วคุณผู้ชมเห็นหลุมที่มันเอาศพเสี่ยไปซ่อนหรือเปล่าวันนี้ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ชื่อว่าสมพร แกเล่าให้เราฟัง คุณผู้ชมครับมันเลือกฝังศพเสี่ยช่วงนี้เพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงน้ำหลาก
ใช่
เขาบอกว่าถ้าน้ำหลากนะจะไม่มีวันเจอศพเสี่ยเลยเพราะน้ำป่าจะไหลจากด้านบนแล้วมันจะซัดเนี่ยเสี่ยเนี่ยหายไปเลยเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วการที่คนมาฝังตรงนี้ถามว่าเพราะอะไรมันอาจกำลังจะรอให้ฝนตก
อืม
แต่บังเอิญว่าตำรวจดันเจอศพเสี่ยก่อนฝนตกเพราะถ้าฝนตกศพเสี่ยจะถูกชะไปทันทีและจะไปทางไหนอันนี้ไม่รู้แล้วแต่ประเด็นตอนมันซ่อนคุณผู้ชมเห็นดงไผ่ตรงนี้ไหมฮะมันเป็นดงไผ่ซึ่งมันจะบังไว้หมดเลยแล้วมันใช้น้ำยาฆ่ากรดอะไรเนี่ยไอ้ที่ใช้ในยางพาราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม น้ำส้มค่ายางค่ะ
มันดับกลิ่นอีกเพราะฉะนั้นวันนี้คุณสมพรเลยบอกว่าคนร้ายที่มันเลือกฝังตรงนี้ถือว่ามันเก่งเพราะมันรู้ยุทธศาสตร์เขาเรียกอะไรภูมิศาสตร์
อืม
ว่าถ้าฝังตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งฝนตกศพเสี่ยจะโดนชะแล้วสาบสูญทันทีเพราะเขาเรียกอะไรนะที่สูงจะไหลลงที่ต่ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลองฟังเสียงทางด้านคุณสมพรดูหน่อย
ผู้ช่วยคะอย่างวันนั้นนะคะวันที่เจอศพผู้ช่วยได้ไปด้วยไหมคะ
ไปครับก็ไปดูครับแต่ไปดูอยู่ห่างๆเพราะว่าผมเป็นคน ไม่ค่อยน่าไม่ค่อยชอบดูอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เพิ่งเจอครั้งแรกด้วย
แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยอ่าชาวบ้านเขาได้แจ้งเบาะแสไหมว่าพบอะไรผิดปกติในที่ตรงนั้น
ก็วันนั้นก็ ชาวบ้านก็คุยกันนะว่าอ่ามี เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่านักข่าวอะไรมาหาศพอ่ะก็เลย อ่าเลยอยู่บ้านควังดูข่าว แล้วก็มี ผู้ใหญ่โทรมาว่าเขามาเจอศพในเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าเจอที่ในหมู่บ้านเองอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยตกใจไม่รู้ <laughs> ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเนี่ย
ค่ะ อย่างประวัติพื้นที่ตรงนั้นที่พบศพเนี่ยเห็นว่าเป็นห้วย
เป็นห้วยครับตรงนั้นเป็นห้วยเป็นห้วย
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีน้ำ
ช่วงนี้มันเป็นเข้าหน้าเลี้ยงพอดีช่วงนั้น มันไม่มี
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งแต่เขาเลือกที่นี่ก็เพราะว่าหนึ่งไม่มีใครมาแน่ๆแต่ใครจะนึกตำรวจดันมาถูกไหมฮะแล้วหน้าแล้งก็ไม่มีคนมา
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
อันที่สองถ้าหน้าฝนศพก็โดนย่อยหมด
อืม
โอ้โหนี่แสดงว่าคนร้ายถ้าไม่ใช่คนในนี้ไม่มีทางรู้ยุทธศาสตร์เรื่องนี้เลยนั่นจึงเป็นเหตุผลทำไมสี่ตัวละครถึงอาจจะต้องถูกเอามาสอบ